สวัสดีค่ะ ตามเคยค่ะ พามาดูความปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยของเด็กๆ พี่ทองก้อนเลียปากแพรบแพรบแพรบกินอะไรลูก ฮะ พอดีแม่กิ่งให้กินขนมเลียกันค่ะ ให้กินขนมเลียเลียปากแพรบแพรบแพรบเลยนะลูกนะ แต่ละคนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย ทองจันทร์ค่ะ หนูทองจันทร์ค่ะชะเง้อคอมองใหญ่เลย สาวน้อยของเรา อ้าว นอนเอกเขนกเลย แต่ละคน นะลูก วันนี้เล่าเรื่องขำๆค่ะ แม่เกียงเขา ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแม่เกียงเขาไปงานบ้านญาติ เขาจะมีงาน มีการถ่ายคลิปยั่วยวนมาหาแม่กิ่ง แล้วก็ แล้วก็ให้ญาติพูดเชิญชวน อยากให้แม่กิ่งรีบกลับไปอยู่ขอนแก่น สร้างความอยากให้แม่กิ่ง นะลูกนะ พวกหนูก็อยากกลับเหมือนกัน อยากกลับไปอยู่ขอนแก่นแล้ว แต่แม่ยังไม่มีเงินสร้างบ้านให้พวกหนูเลยนะลูกนะ แม่ยังไม่มีเงินสร้างบ้านให้พวกหนูก็เลยยังไปไม่ได้ นะคะ ถ้าแม่กิ่งไปอยู่ขอนแก่นก็จะดีอย่างตรงที่ว่า แม่กิ่งขับรถเป็น แม่เกียงขับรถไม่เป็น เวลาเราไปซื้ออาหารให้เด็กๆ หรือว่าพาลูกๆไปหาหมอก็จะ ไปด้วยกันได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเรา ถ้าต่างจังหวัดที่เขาไม่เข้าใจในการเลี้ยงแมว เวลา ให้เขาพาไปมันก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ค่ะ อู้พี่ทองก้อน ยกขาอย่างนั้นเลยเหรอลูก ฮะ แต่งตัวงั้นเลย เพราะว่าเท่าที่แม่กิ่งไปสัมผัสดูต่างจากที่ต่างจังหวัดที่บ้านแม่กิ่งอะค่ะ เขายัง เขามอง มองไม่ค่อยเหมือนเราเท่าไหร่ค่ะ กับการเลี้ยงแมวเขายังนึกภาพไม่ออก เพราะว่าเขายังไม่มาเห็น ยังไม่ ยังไม่มาเห็นระบบการเลี้ยงของเรา เขาก็จะมองว่าเลี้ยงแมวเยอะแยะมันจะ มันจะ ไม่ดีต่อเพื่อนบ้านอะไรประมาณเนี้ย แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าเขามองภาพแบบไหน เราก็ไม่อยากจะบอกว่า อันนี้ยิ่งแออัดกว่าต่างจังหวัดบ้านที่เราอยู่ เราอยู่อย่างนี้มันก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ไปอยู่ที่โน่นบ้านมันก็พื้นที่ก็ห่างๆกันอยู่ ยังมีพื้นที่เหลือแล้วก็ ไม่น่าจะเป็นอะไรค่ะสำหรับเรามองงั้น แต่ที่เขามองเขาพูดลักษณะนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เข้าใจและเขาไม่เคยเห็นว่าเราเลี้ยงระบบแบบไหน เขาคงนึกว่ามันคงจะร้องเย้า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 รบกวนชาวบ้านเขาไปหมดอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมองแบบนั้นก็ได้ นะลูกนะ พวกหนูเรียบร้อยแม่ เด็กๆบ้านเราเรียบร้อยค่ะ มีซนบ้างเป็นครั้งคราว นะลูกนะ ความหวังของเรามีตลอดทุกวันเลยนะลูก แม่มีความหวังทุกวันเลย ทองสุกไม่แกล้งน้องนะลูก เจอคนใดคนหนึ่งแกล้งกันก็ต้องรีบลุกมาดูกันค่ะ อะไรสาวน้อยอะไรลูก หืม แม่แม่อะไร ดูสิ อ้อนแม่ อู้หู